สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณหลังยันจมยันห้า บรรจุอัฐิกระดูกย่าส้มปี 2496 ยุคต้น หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับคิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะฟูจะยุบตัวนะครับส่วนสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนองค์พระนี่ก็จะเรียวบางคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับมองตรงๆลงไปนะครับลักษณะขอบข้างทั้ง4ด้านเลยนะครับลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกนะครับองค์พระนี่ก็จะลอยเด่นขึ้นมาชัดเจนนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดทุกท่านได้ดูนะครับส่วนองค์พระนี่ก็จะเรียวบางนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรรวมถึงฐานบัวนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับ ลักษณะขอบข้างนี่ลักษณะเนื้อจะเกินออกมาหรือบางท่านจะเรียกเนื้อปลิ้นเป็นขอบกระจกนะครับมองตรงๆกลางๆนะครับลักษณะจะหยิบจับขึ้นมาออกจากแม่พิมพ์นะครับลักษณะแบบนี้นะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นยันจมยันห้านะครับส่วนมากและพระยุคต้นพระขุนแผนผงพรายกุมารยุคต้นๆนะครับ จะ เป็นยันจมยันห้านะครับสังเกตเห็นกระดูกหญ้าส้มนะครับองค์นี้เป็นปี 2496 นะครับหญ้าส้มสิ้นตอน 2493 นะครับช่วงนี้พระขุนแผนผงพรายกุมารหลังบรรจุกระดูกหญ้าส้มออกมาระบาดมากนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับ จะแห้งจะย่นจะแตกลานเข้าหากันนะครับส่วนเลขยันอักขระหรือยัน5นี่ยันจมนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่ลักษณะจะปิ้นลักษณะคล้ายๆจะหยิบจับออกจากแม่พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับส่วนองค์พระนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับด้านหน้า เราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับสังคตินี่จะขึ้นเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับส่วนจีวรใต้รักแร้นี่จะขึ้นเป็นเส้นบางๆเลยนะครับองค์พระลำแขนนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยุบจะย่นลงไปนะครับสายแร่ทองคำนี่จะขึ้นเป็นผด เป็นเม็ดกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับ จะโรยตัวเป็นผดเป็นเม็ดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเกตเห็นนะครับผม ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อแปลแนวทางนะครับผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นนะครับลักษณะขอบข้างนี่จะเป็นเนื้อเกินหรือบางท่านจะเรียกเนื้อปลิ้นหรือบางท่านจะเรียกเป็นขอบกระด้งนะครับลักษณะ กลางลำองค์พระลักษณะคล้ายๆจะหยิบจับยกออกมาจากแม่พิมพ์พระนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับสายแร่ทองคำนี้โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นมวลสารว่านแดงๆนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านออกมาให้แนวทางนะครับสังเกตเห็นกระดูกอัฐิย่าส้มนะครับย่าส้มสิ้นตอน2493นะครับหลวงปู่ทิม มาปลุกเสกหรือสร้างพระขุนแผน ยุคต้นๆนี่ราวๆ2496นะครับบรรจุอัฐิตั้งแต่2496 2497 2498 นะครับ หลังปี 2500 หลวงปู่ไม่ได้สร้างนะครับ เกตเห็นนะครับ ท่านต้องเรียนรู้ท่านต้องศึกษานะครับ ช่วงนี้พระยุคต้นนะครับ ของหลวงปู่นี่มีของสนามนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นมาบิดเบือนนะครับ ขอบารมีหลวงปู่นะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ สังเกตเห็นเลขยันอักขระยัน5นะครับ จะเป็นยันจมนะครับ ยุคต้นๆของหลวงปู่นะครับ ยัน5จะเป็นยันจมนะครับ ศึกษากระดูกหญ้าส้มให้ดีนะครับ องค์นี้สภาพเก็บไม่ได้ใช้นะครับ หายากนะครับ ส่วนมากแล้วผู้ใกล้ชิดหลวงปู่จะมีเก็บไว้นะครับ เก็บเห็นนะครับ สายแร่ทองคำด้านข้างนี่ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์กับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน